สวัสดีครับ มาทำโปรเจกต์ Chitchat กันต่อนะครับ ไปเปิดโปรเจกต์ Chitchat ที่ทำค้างไว้คราวที่แล้วขึ้นมาเลยครับ อย่าลืมนะครับ เปิดไปที่ .xc workspace จริงๆแล้วคอนเซปต์เบื้องต้นในการใช้งาน Firebase แล้วก็ Save Data เข้าไปที่ตัว Firebase เราก็รู้วิธีแล้วนะครับ หมดแล้ว เราสามารถที่จะดึง Data ออกมาได้หมดแล้ว เรามาพูดกันถึงคอนเซปต์ต่อไปเล่น ๆ ดีกว่านะครับ เป็นไอเดีย สมมุติว่าตอนนี้เรา login เข้ามาอยู่ใน user ชื่อ Chitchat ใช่ไหมครับ <coughs> ถ้าเรา log out นะครับเรา log out แล้วเราเข้าใหม่เป็น user อีกอันหนึ่ง ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ไปดูแป๊บหนึ่งนะครับ ไปที่ Safari แล้วก็ firebase.google.com go to console นะครับ แล้วก็ไปที่ Chitchat ของเรา authentication อ๋อ xyz@google.com นะสมมุติเราเข้าอีกอันหนึ่ง ก็คือว่าเป็น xyz@google.com password นี่ผมจำได้เหมือนกันนะครับ 123456 แล้วก็ login <coughs> จะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าเราเข้ามาด้วย user ไหน มันก็จะเป็นข้อความนี้นะครับ เพราะเราออกแบบไว้อย่างนี้ สมมุติถ้าเราอยากจะเล่น ๆ กับมัน โดยการที่ เช่น ถ้า login ด้วย log out ก่อนนะครับ login ด้วย chitchat@google.com มันก็เก็บข้อมูลแบบหนึ่งนะครับ ของใครของมัน ถ้า login ด้วย xyz@google.com ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง login ด้วยอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง จะทำยังไงลองมาคิดเล่นๆกันดูนะครับ คิดได้ไหมจริงๆมีหลายวิธีมากนะครับ ผมจะทำเล่นๆให้ดูสักวิธีหนึ่ง ก็ทำเล่นๆก็พอนะครับ จริงๆ เราสามารถทำแบบไหนก็ได้ อันนี้เป็นไอเดียเล่นๆ เวลาทำงานจริงอาจจะใช้ไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ ใช้แบบอื่นก็ได้ ผมก็จะไปที่เปลี่ยนตัวนี้ เราจะเก็บไปที่ตัวนี้นะครับ ไปที่ Safari อีกทีหนึ่ง ไปที่ Database เราจะเห็นว่าขอ refresh ก่อนนะครับ refresh database เราเนี่ย เราเก็บไว้ในส่วนของ chit chat data เห็นไหมครับ อันนี้ แล้วก็มี test 1 test 2 test 4 นะครับ วิธีง่ายๆก็คือว่าเราก็เปลี่ยนวิธีที่เก็บนะครับ แทนที่จะเก็บลงไปใน chit chat data ถ้า login ด้วย xyz เราก็เก็บไว้ในส่วนหนึ่งนะครับ login ด้วย user อันไหนก็เก็บไว้ใน user อันนั้นก็ได้นะครับ เราก็เลยจะเล่นง่ายๆเลย เก็บไว้ใน user email แล้วกันนะเราก็ไปที่ตัวนี่นะครับ chat view controller swift แล้วก็สร้างตัวแปรเลย ผมจะง่ายๆเก็บไว้ที่อีเมลเลยนะครับ ใช้ชื่ออีเมลในการเก็บ เพราะอีเมลเนี่ยไม่น่าซ้ำกันนะครับ แล้วก็ว่าตั้งเป็น user email เป็น string นะให้เป็นค่าว่างๆไว้ก่อนแต่ตัว t หายนะหลังจากได้ตัวนี้แล้ว เราก็ไปเช็คตรงไหนดี ไปที่ view will appear ตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนไปเวลาโหลด view ขึ้นมาเนี่ย เราจะไปดึงอีเมลของ user เข้ามาก่อนนะครับ <coughs> เราก็ไม่เอาอันนี้ละนะจะลบทิ้งเลยก็ได้นะครับ ลบทิ้งไปเลย <coughs> แล้วก็ไปสร้างฟังก์ชันใหม่ของเราขึ้นมา ตั้งชื่อว่า get user email ก็ได้นะครับ ก็เป็น func get user email ทำอะไรเราก็ให้ let fir นะครับ firebase fir auth email เท่ากับ fir auth นะครับ fir auth นะครับ แล้วก็ dot auth dot current user แล้วก็ dot email ไปดึงอีเมลของ current user ที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ว่ามีไหม ก็ต้องเช็คไปด้วยนะครับ if fir auth email เนี่ยไม่เท่ากับ nil คือจะต้องมีค่า ถ้าเราไม่ได้อีเมล ก็คือไม่มีนะครับ ก็จบไปไม่ทำงานนะแต่ถ้าเกิดว่ามีอีเมลปุ๊บ เราก็ให้ user email นะครับ เท่ากับ fir auth email ตัวนี้เลยนะแล้วก็เอาอันเก่าของมันนะครับ database release กับ database init มาใส่ไว้ตรงนี้เลยนะครับนะถ้าเกิดทำงานได้ก็ให้ database release ก่อนกันไว้นะครับ แล้วก็ database init แค่นี้เอง ดูเหมือนง่าย <laughs> แต่คราวนี้ที่จะต้องเปลี่ยนเนี่ย เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรง chit chat data ตัวนี้ ตรง database handle เนี่ยที่เราใช้ database reference child เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยในส่วนที่ save เนี่ยเราไปเซฟหรือว่าดึงค่ามาจาก chit chat data แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นตัวแปรแทน ก็เป็น user email เนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ มีอีกไหมอยู่ในส่วนนี้แล้วก็อยู่ใน database release ก็มีนะครับ ผมขอ copy ไว้ก่อน เดี๋ยวค้นหาว่ามันครบหรือยังนะครับดูด้วยตาไปก่อน chit chat data เนี่ยเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนเป็น user email แทน มีไหนอีกนี่ครับ send message เหมือนกันก็เป็น user email นะเปลี่ยนให้หมดนะครับ ตรงไหนอีกหมดแล้วมั้งเพื่อความชัวร์เราไปข้างบนสุดแล้วก็ command F นะครับ search paste ลงไปที่ chat data เอามีอยู่ อ๋อ นี่มันคอมเมนต์ไว้เฉยๆเปลี่ยนไปด้วย เกิดใครuncomment มาจะมาใช้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น user email หมดแล้วเห็นไหมครับ แค่นี้เอง เอาไป fail ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เครื่องหมายฟันหนูนะครับ หมายคำพูดต้องเอาออก เรียบร้อยนะครับ ไม่ error ละ ลอง run ดู คราวนี้มันจะ ตอนดึงออกมาเนี่ย มันก็จะไม่เห็น ไม่ได้ดึงส่วน Chitchat Data แล้วนะครับ error เลย error อะไร ไล่ดูดิครับว่า error ตรงไหน อ๋อ ผมเห็นแล้ว error อะไร โอเค ถือว่าเป็นแบบฝึกหัดแล้วกันนะครับ ให้ไปลองเล่นดูวิธีแก้ error ว่าจะทำยังไงนะครับ ดู error เป็นไหมลองเห็นตรง debug ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยมันจะมี error นะครับ ไกด์ให้นิดนึง จริงๆเราลอง debug ดูได้นะครับ ว่ามัน error ตรงไหนโดยการที่ stop ก่อนนะครับ อาจจะทำแบบนี้ เนี่ยไป ใส่ตัว debug บรรทัด ว่าเราจะ break debug ตรงไหนตรงนั้นนะครับ แล้วก็ run ดูว่ามันตกลงมาเกิดอะไรขึ้นนะครับ มัน error ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยต่อให้ไม่ต้อง debug เนี่ยมันก็เห็นแล้ว error ตรงไหน นี่เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยผมใบ้ให้ ไล่ดูตรงข้อความที่มันบอกนะครับ เนี่ยครับ แถวๆนี้แหละ นี่เห็นไหมครับ นะ ไปดูว่าทำไม error อะไรนะครับ <laughs> แล้วก็ลองแก้ดูถือว่าเป็น ไหนๆทำมาขนาดนี้แล้วก็ลองแก้ด้วยตัวเองดูนะครับว่าเวลาเกิด error เนี่ย เราแก้ได้ไหมเพราะมันสำคัญมากในชีวิตจริง ลองเล่นดูก่อน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบอกให้ว่าแก้ไงนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.itecsoftware.co.th หรือ facebook.com/itecsoftwareth หรือเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software ก็ได้